หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด บลจ.บัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางการลงทุน น้ำแร่มงเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
มาถึงไฮไลท์สำคัญ
โอ้โห
ภาระจำยอมกับทางจำเป็นอ่ะไปจ่ายยาเลยครับ
เป็นอ่า
จ่ายยา ร่วมจ่ายยาโดย น้ำแร่มงเฟลอ รสชาติดีและมีประโยชน์
อ่ะอาจารย์ถ้าจะสู้ทางกฎหมายสู้ได้ไหม
แหมโก้บอกว่ามีเวลาน้อยความจริงผมอยากจะอธิบายเยอะมากเลยเนี่ยนะเอาเอาเดี๋ยวผมเอาทีละเม็ดทีละเม็ดแล้วค่อยไปเรื่องของคุณลุงคุณตาเนี่ยนะอันดับแรก
อ่า ครับ
ใครก็ตามที่ชมรายการณวันนี้เดี๋ยวนี้
บัตรนาว
ขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็นญาติโกโหติกาพี่น้องกัน
อืม
เราคิดว่าเดินเข้าเดินออกกันอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่สภาพแวดล้อมสังคมเนี่ยทุกวันมันเปลี่ยน
อ่า
ดังนั้นอย่าปล่อยไปอิเละเขขะเลยตามเลยเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนคุณตาคุณลุงที่เป็นข่าวนี้
อืม
ดังนั้นเป็นพี่กันเป็นน้องกัน
อืม
รีบไปจดภาระจำยอมในที่ดินแปลงนี้จะเข้าออกกันยังไงว่ากันให้ชัดเจน
อืม
วันหนึ่งเราตายไปจากโลกนี้ลูกหลานมันจะได้ไม่ด่าว่าหรือโมทนาแช่งชักหักกระดูกนั่นประการที่หนึ่ง
อืมได้ไปจดที่ไหนจดที่ที่ดิน
ที่ที่ดินนะเรื่องนี้ไม่ได้ยุ่งยากแต่ตกลงกันซะยังรักๆกันนะ
อ่า ครับ
ประการที่สอง นะฮะในกรณีเรื่องถ้า ภาระจำยอมนี้เนี่ยไปจดแล้วมันก็จบแล้ว
ถ้าถ้าพูดกันด้วยปากเปล่าและให้เดินใช้กันอยู่อย่างเงี้ย
ถ้า ปะ มันก็ได้
อ่า
นะมันก็ได้แต่ต้องควรจะกฎหมายเขาบอกว่าต้องเดินกันผ่านเข้าออกกันมาเป็นเวลาสิบปี
อืม
ถ้าพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเป็นการเดินกันแบบ อย่างนี้เข้าออกกันมาเป็นเวลาสิบปีสิบปีเนี่ย
อืม
ก็ได้ภาระจำยอม
อ๋อ
กรณีอย่างนี้เราก็สามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้ ถ้าปรากฏว่าคุณลุง
อืม
กรณีนี้
อืม
แกเดินเข้าออกมาอย่างนี้จริง
ก็ก็น่าจะอย่างนี้จริงอาจารย์
นะผมไม่รู้อะแต่ว่าบางทีมันออกมาในลักษณะอาศัยเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ถ้าออกมาโดยลักษณะถือวิสาสะเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันื
อ่า อ๋ออ่า อ ม
เข้าออกกันมาเดินกันมาอย่างนี้สิบปีนะ
อืม
เดินมาอย่างไรน่าจะต้องได้อย่างนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าสู้ดีๆปรึกษาหารือผู้รู้แต่ถ้าคุณลุงบอกว่าเราไม่รู้ไม่ว่าจะทำยังไงเราจนไอ้นั่นไอ้นี่
อืม อืม
ก็ต้องแปลงสภาพที่ดินนั้นแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนก่อน
ก็ขาย
ไม่เขาต้องไปคิดดูว่ายังไงแบบไหนก่อน
อืม
แล้วสู้คดี
อ๋ออ่า
สู้คดี
ถ้าอยากจะเอาที่ไว้แต่ไม่มีเงินอ่า
เออ แล้วก็มีทางเข้าออกแต่ต้องหาเงินหาทองอะไรมาสู้
อืม เพื่อไปสู้คดีอ่า
สู้คดีบ้าง ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเราเข้าออกมาอย่างนี้เป็นเวลาสิบปี
อืม
อย่างนี้ได้แต่ถ้าในที่สุดมันถูกล้อมรอบไม่มีทางออกเลยนะกฎหมายเขาก็ยังเปิดช่องนะ
อืม อืม อืม
ฟ้องเป็นทางจำเป็นได้บอกผมไม่มีออก
อ๋อเออเออเออ
ผมก็ฟ้องออกตรงนี้แหละ
เออ
ศาลถ้าพิจารณาแล้วไม่มีทางออกจริงๆ
อืม
ศาลก็จะพิพากษาให้ออกแล้วก็อาจจะต้องจ่ายค่าตอบแทนเขา
อื
อันนี้เขาเรียกว่าทางจำเป็นแต่พา
ม แต่ต้องให้ค่าตอบแทนเจ้าของที่ดินที่ไปใช้ทางผ่านอ่า
ครับ อ่าเพราะไม่อย่างนั้น ศาลจะเป็นคนกำหนดให้ว่า
อืม
อย่างนี้มันควรจะต้องจ่ายทางจำเป็นเขา
อืมอืมอืม อืม
เป็นเงินเป็นทองสักเท่าใด
อืม
นะ ถ้าคุณลุงไม่มีทางออกเลยนะถูกล้อมรือบหมดเลยอย่างนี้
อ ม อืม
กฎหมายมีช่องทางอย่างนี้เรียกว่า
อืมเพราะนั้นก็พอพอฟังแล้วสู้ได้นะ
สู้ได้
อืม
เพียงแต่หาทางให้ดีหานักกฎหมายให้ดีอย่าทำในลักษณะยอมจำนนถ้ายอมจำนนและก็นั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่อย่างนี้
อืม เสร็จ
มฤตยูเอาไปกิน
<laughs> เอ๊ะผมถามสั้นๆก่อนจบเกิดผ่านเลยไปแล้วแกแกมีทายาท แล้วก็มาสู้ทีหลังเนี่ย
ทำได้
ทำได้ไหม
นะทายาทที่รับทอดทรัพย์มรดกของแกสามารถซัดได้ต่อไป
ที่รับอ่า อืม
เพราะนั้นถ้าจะทำก็ควรจะทำที่ตอนนี้
อืม
เพราะมันถูกเผชิญผชิตติดประตูเมืองขึ้นมาทุกวันแล้วจะไปรอให้ทายาททำไมนะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ข้อเท็จจริงนั้นอันนี้ผมก็พูดประเมินวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่ผมพูดก็ได้
อืม อื ม อืม ครับ อืมแต่ต้องถือว่าอืมอัศวินขี่ม้าขาวมาแล้ว
นะ ทุกอย่างมีทางออกถ้าเราไม่ยอมจำนนใช้สิทธิ์เป็นทางจำเป็นก็ได้ใช้สิทธิภาระจำยอมก็ได้
อืม อืม พระราชจำยอม เกินสิบปีใช่ไหมที่ว่าอ่า
อ่าเกินสิบปีก็ต้องดูตามสภาพข้อเท็จจริงนั้น
ครับอืมอ้าวส่วนเดี๋ยวเราจะต้องไปเรื่องเกี่ยวกับรอบรู้เรื่องการลงทุนกับกองทุนบัวหลวงวันนี้ก็มีคนเขาเขียนคำถามมาบอกเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วพอจะมีเงินเหลือออมสักเดือนละสองพัน
นะ อืม
เขามีคำแนะนำยังไงให้มันงอกเงยตอนนี้มันดอกเบี้ยมันถูกเหลือเกินเนี่ยมีวิธีการยังไง
เหรอ มีไหม
ไปติดตามจากคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ กองทุนบัวหลวงกันครับ
รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
คำถามนี้เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยนะครับ ถามง่ายแต่ตอบยากมาก เดี๋ยวผมจะลองตอบให้ได้ภายใน ห้า นาทีดูแล้วกัน เอ่ออย่างแรกครับผมอยากจะถามกลับไปยังผู้ถามว่าจริงๆ ความตั้งใจของคุณคืออะไรนะครับ การเก็บเงินที่ดีที่สุดของแต่ละคนไม่ใช่หาผลตอบแทนของกองทุนที่ดีที่สุด แต่เป็นกองทุนที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้ดีที่สุดครับ ความต้องการของคุณคืออะไร ผมอาจจะแบ่งเรื่องของการจัดสรรเงินเป็นสามแบบแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ คือถ้าคุณมีเป้าหมายว่าเงินนี้เป็นเงินที่ใช้หมุนไปมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อันนี้คือวัตถุประสงค์แรก เงินก้อนนี้คุณไม่ต้องนึกถึงกองทุนหรอกครับ ใส่ไว้ในบัญชีออมทรัพย์บัญชีกระแสรายวันนั่นแหละ เพราะเดี๋ยวคุณก็ใช้แล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการลงทุน มันเป็นเรื่องของการออมที่จะรักษาเงินต้น แล้วก็มีสภาพคล่อง มีความสะดวกในการใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม หรือว่าถอนจากธนาคารมากกว่าครับ อันที่สองคือกองทุนสำรองยามฉุกเฉินนะครับ คือเงินกองทุนที่เอาไว้ใช้สำรองยามฉุกเฉินของเราเนี่ย คือเงินที่ผมจะเรียนกับผู้ลงทุนทุกท่านบ่อยนะครับ พูดในรายการหลายครั้งว่าคุณจะต้องมีเงินก้อนนี้ให้ได้ในชีวิตนะครับ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน เพราะคุณไม่รู้ว่าถึงเวลาวันไหนที่คุณมีความจำเป็นต้องใช้เงิน ถ้าคุณเอาเงินของคุณนอกจากเงินที่ใช้จ่ายประจำในก้อนแรกแล้ว ไปใส่ไว้ในการลงทุนทั้งหมด นะครับ ในจังหวะที่มันไม่สามารถถอนมาได้หรือถอนแล้วเกิดขาดทุนเนี้ยคุณจะมีปัญหาในวันที่คุณต้องใช้เงินแบบไม่คาดคิด เพราะฉะนั้นเงินสำรองยามฉุกเฉินก้อนนี้คือก้อนที่ช่วยได้ การเก็บเงินก้อนนี้นะครับ ขอให้เก็บในกองทุนหรือเงินฝาก ซึ่งมีความปลอดภัยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อาจจะเป็นกองทุนเพื่อบริหารสภาพคล่องก็ได้ หรือว่าอาจจะเก็บไว้ในเงินฝากประจำก็ได้นะครับ เพราะสามารถถอนออกมาใช้ง่าย แล้วก็มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการไว้ในออมทรัพย์แช่ไว้นานๆเฉยๆครับถ้ามีเงินสำรองยามฉุกเฉินแล้วอยากจะเก็บออมอยากจะลงทุนอยากจะหาผลตอบแทนให้งอกเงยอย่างเจ้าของคำถามนะครับ อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแบ่งออกเป็นสามส่วนง่ายๆ ตามเรื่องของเงื่อนไขเวลาเพื่อจะให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ถ้าสามารถลงทุนได้ระยะสั้นๆ อาจจะไม่เกินสามปี แบบนี้ไม่แนะนำลงในกองทุนหุ้น หรือกองทุนผสมที่อาจจะมีหุ้นเยอะๆนะครับ ควรจะเป็นพวกกองทุนตราสารหนี้มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า หุ้นมันมีความผันผวนครับ และยิ่งตลาดปัจจุบันนี้มันเชื่อมกันทั่วโลกหมดเลย หุ้นไทย หุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นจีน บางทีมันก็เกี่ยวกันหมด ในวันที่มันลงโดยที่เราไม่รู้ว่ามันมายังไง ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องถอนเงินออกมา เวลาเราลงทุนมีแค่สามปีสั้นๆ มันอาจจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในตราสารหนี้เป็นหลัก ก้อนที่สองนะครับ ก็คือเงินลงทุนระยะกลาง สาม ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ด ปีนะครับ บางคนว่า เจ็ด ปียังเป็นระยะกลางอีกเหรอ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ในวันที่คุณเริ่มต้นมันคือ เจ็ด ปีแต่ถ้าคุณผ่านไป สาม ปี มันเหลือแค่ สี่ ปี เพราะฉะนั้นระยะเวลาตรงนี้มันหดสั้นเร็วมากนะครับ ผมถือว่าเป็นระยะกลางได้ แต่มันเป็นระยะกลางที่คุณต้องพึงระวัง เพราะเวลาผ่านไปมันลดลง มันจะกลายเป็นระยะสั้นได้ค่อนข้างเร็ว กองทุนที่ลงทุนในพวกนี้ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนกองเยอะๆบ่อยๆนะครับ ผมอาจจะแนะเป็นพวกกองทุนผสม หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งประมาณการผลตอบแทนของกองทุนพวกนี้ในตลาดอาจจะอยู่ประมาณ หกถึงแปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคร่าวๆ อันนี้ก็ต้องลองเลือกดูนะครับถ้าระยะยาว เจ็ด ปีขึ้นไปเอออันนี้นานพอและที่เราจะจัดสรรได้ อย่างเคสของผู้ถามที่บอกว่าจะลงทุน สองพัน ทุกเดือนอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าลงทุนระยะยาวผมแนะนำว่าฟังดูบอกว่า สองพัน อาจจะอายุยังไม่มากนะครับ ยังอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ หรืออายุยังไม่เกิน สามสิบ ปี ผมแนะนำถ้าไว้ได้ เจ็ด ปีขึ้นไปแน่นอน แนะนำกองทุนหุ้นไปเลยครับ น่าจะตอบโจทย์ได้ แต่ การลงทุนโดยถัวเฉลี่ยนะครับ สมมุติเราบอกว่าเราลงทุนเดือนละ สองพัน บาท เป็นระยะเวลา สิบ ปี สิบ ปีก็คือ สองแสนสี่หมื่น คุณเชื่อไหมครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นกองทุนหุ้น ให้ผลตอบแทนสมมุติว่าสามารถให้เฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เงินของคุณเมื่อครบ สิบ ปี มันไม่ใช่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ มันจะกลายเป็นประมาณ สี่แสน บาท เงินในนี้มันงอกได้นะครับ อย่าดูถูกดูแคลนเงิน สองพัน บาทเชียวหรอก สุดท้ายนะครับ อยากจะย้ำเตือนกับผู้ลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าสมมติมีเงินเหลือนะครับ เงินก้อนนี้ขอให้ทุกท่านตอบโจทย์ตัวเองให้ได้นะครับ ว่าเงินก้อนนี้เราต้องใช้จ่ายอะไร ไม่ใช่ใช้จ่ายประจำใช่ไหม ไม่ใช่เงินสำรองยามฉุกเฉินแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นเงินเก็บออม เงินเก็บออมเนี้ยเราสามารถลงทุนได้ระยะสั้น ระยะกลาง หรือระยะยาว ถ้าระยะยาวได้นะครับ ลองพิจารณาการลงทุนในกองทุนหุ้นดู กองทุนพวกนี้สามารถให้ผลตอบแทนและช่วยเหลือท่านได้นะครับ ให้ท่านสามารถเผชิญกับเงินเฟ้อได้ง่ายครับ
อ่าชัดเจนฮะแจ่มแจ้งแรงแจ๋อืมเป๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเพราะเรื่องเงิน
เป๊ะอ่า นะ
ใครๆก็อยากมี
เรื่องคดี
ไม่มีใครอยากได้
ไปก่อนแล้วครับ
ครับ